Astrid รับรู้ได้ว่าผู้นำทัพกระหายเลือดในครั้งนี้ คือตัวตนที่ทำให้พ่อและพี่ชายของเธอต้องสละชีวิต เธอจึงไม่อาจรอคอยเวลาที่จะเข้าสู่สนามรบเพื่อล้างแค้น แต่เซนก็ได้ห้าม Astrid อย่างอ่อนโยน เขามองไปที่เด็กสาวด้วยความห่วงใยแล้วพูดว่า เจ้าทำทุกอย่างเพื่อข้าและอาณาจักรมามากพอแล้ว ให้ข้าจัดการที่เหลือเองเถอะนะ ฝ่าบาทข้าคิดว่าท่านเข้าใจอะไรผิดไป ข้าสาบานตนในฐานะอัศวิน แม้ว่าดยุคหรือขุนนางคนอื่นๆ อาจนั่งรอข่าวคราวชัยชนะในปราสาท แต่ตัวข้าซึ่งเป็นอัศวินจำเป็นต้องพุ่งเข้าสู่สนามรบ Astrid ตอบกลับเมื่อพูดจบนางจึงสลัดผ้าคลุมอัศวินสีแดงฉาน ชักดาบเอมเบอร์เทรลออกมา และเริ่มนำทหารของเธอเข้าร่วมต่อสู้ ด้วยดาบเล่มนี้ข้าจะสังหารปีศาจให้หมดสิ้น ทางด้านความสามารถในการต่อสู้ แม้ว่า Astrid จะร่ำเรียนวิชามาจากฟลอเรนติโน แต่ทักษะการใช้ดาบของเธอกลับดูแตกต่าง ในขณะที่ฟลอเรนติโนอาศัยความว่องไวท่วงท่าที่งดงามดุจการร่ายรำพร้อมด้วย damage ที่รุนแรงเกินกว่าใครจะต้านทานไหว แต่ Astrid ใช้การโจมตีที่ค่อนข้างเถนตรง แต่แฝงไปด้วยพละกำลังมหาศาล ที่พร้อมจะบดขยี้คู่ต่อสู้ตรงหน้าทุกคน ทั้งหมดคือเรื่องราวของ Astrid ตัวเอกของเราในวันนี้ครับ ถ้าทุกคนอยากจะเสริมหรือแก้ไขตรงไหน ฝากช่วยพิมพ์คอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลย และอย่าลืมบอกกันหน่อยนะครับว่า ใครคือฮีโร่ที่คุณชื่นชอบ แล้วคุณอยากบอกอะไรกับพวกเขามากที่สุด